ไป
ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดโอ้โห ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
จะไปวัดเป็ดด้วยนะ
เอาไปวัดเป็ดได้เหรอ วัดเป็ดก็คือวัดม่วงนะคะน้องๆบ้านเราอยู่ใกล้วัดม่วง แต่ว่าดูตอนนี้ เหมือนฝนกำลังมาเพราะว่าท้องฟ้ามืดมากเลยพอดนั่งไม่ได้ครับยืนเลยครับคุณปอลิต
ไม่ใช่
คุณตำรวจอ๋อ ต่อให้ดีไปเดี๋ยวเราจะไปตลาดกัน เรามาอยู่ที่ตลาดศาลเจ้าโลงทองนะถ้าใครมาวิเศษชัยชาญนะก็จะเจอร้านกับโจ๊กนี่ร้านนี้นะโจ๊กอร่อย อร่อยที่สุดในย่านนี้แหละมีโจ๊กมีต้มเลือดหมูแล้วก็เมนูอาหารเช้านะพอดเนาะคิวเยอะมากขายดีนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้ว ตอนนี้ก็มาซื้อโจ๊กให้พอดเขาอยากกินโจ๊กเหรอ ครับนี่เห็นไหม อยู่บนรถนะนี่ตลาดเช้าของ ตลาดวิเศษนะคะ
ตลาดวิเศษ
คนเยอะคนเยอะนี่ก็จะมีขายผลไม้เยอะแยะเลย
เอา
อันนี้เป็นของแบบชาวบ้านเขามาขายนะ ดูสิ ชาวบ้านเขาเอาของมาขาย พ่อขับนะรถก็จะติดนิดนึงนี่ผักก็ผักบ้านๆนะคะ บรรยากาศยามเช้าเนี่ยดีทั้งสองข้างทางเลย โอ้ นะ มีเนื้อหมูแขวน นะ สองข้างทางก็จะมีของขายตลอดเลยค่ะ
Wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the
มาซื้อปลาท่องโกร้านนี้กัน
nurse.
ปาท่องโก๋10 บาท
นี่ปลาท่องโก
มากินน่ะ
น่ากินไหม ร้อนๆเลย
Hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the
น่ากินน่ะ
น่ากินไหม
ขอกินคำนึงอ่ะ
ได้เลยได้เลย
The cow takes the dog.
คำหนึ่งนะ
ครับผม
ขอกินคำนึงหน่อยพ่อ
โอ้ยถึงบ้าน <laughs> ร้อนพี่บอกร้อนครับ เอ้ยพงกล้วย20เป็นกระถูกมาก อุ้ยที่บ้านเราไม่ได้เลยนะ ที่บ้านแม่เนี่ยราคานี้ไม่ได้เลยนะ20น่าจะ30ขึ้นนี่เห็นไหมมีศาลเจ้าด้วยเข้าไปในนี้จะเป็นศาลเจ้าโอ้ยมีกล้วยขายเต็มเลยเหมือนบ้านเราเลยพอสกล้วยออกเต็มเลยอะเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ขายอะเราเก็บไว้กินแล้วก็แจกโอ้ดูสิตลาดเห็นไหม บ้านก็จะเป็นบ้านทรงเดิมๆเลยนะแถวเนี้ย
พูดเลย
อ๋อ ขนมน่ากิน มีขนมเปียกปูนตะโก้ โอ้มีหลายอย่างเลย
พ่อจะไปกินอ่ะ
พ่อจะกินอันไหนครับ
อันนี้
อันนี้คืออะไรครับ ขนมชั้นอ่ะขนมชั้นอันหนึ่งค่ะ แล้วก็เปียกปูน เปียกปูนกี่อัน เปียกปูนสอง อะไรอีกครับ ปูนมะพร้าวเอาปูนมะพร้าวไหม กินไหมเอาปูนมะพร้าวอันหนึ่งค่ะ อ่ะยืน น่ากิน ไส้เผือกกับสาคูเอาอะไร เอาเผือกเอากี่อัน เผือกสี่ค่ะ ดูชีน่ากิน5 บาทเอง เท่าไหร่คะ70ค่ะเอา80ค่ะ200ค่ะ นี่เอ้ยใช่200เลย ขอบคุณค่ะ นี่กลับแล้วบรรยากาศของตลาดเช้านี้อ๋อมาแต่เช้าก็จะเจอผู้คนเยอะมากเลยนี่สองข้างทาง ไม่ได้เดินเลยนะ <laughs> วันนี้เราไม่ได้เดินเลยนะพรเนาะ
เดินเหนื่อยมาก
อะไรนะ
เดินเหนื่อยมาก
เดินเหนื่อยมากอะไรยังไม่เดินเลยแวะซื้อไก่ย่างมาแล้ว10 บาทเอง เนื้อไก่กับโครงไก่ ขอบคุณค่ะ
ไม่เหนื่อยครับ
ข้าวเหนียว โอ้นี่มีตลาดยามเช้าไป กลับบ้านกัน เมื่อกี้เขาขายตรงนั้นนี่เขามาย่างตรงนี้ ไก่ย่างควันขโมง กลับบ้านแล้วอากาศดีไหมพัด โอ้อากาศดีมากเลยยืนเลยนะไม่ได้นั่งเลย <laughs> ไหนหันหน้ามาหน่อยดิผมปิวแล้วมั้งโอ้โหผมปิววอดเลยฮะ